สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้เทคนิคการปรับขนาดตัว อักษรนะครับหรือว่าตัว text นั่นเองนะครับเพื่อที่จะ เอาไปทำ Issuereport ต่อไปนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ย ตัว text เนี่ยหรือตัวอักษรของเราเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับไซส์ให้มันมีการให้มีความเหมาะสมนั่นเองนะครับอย่างในตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมลองซูมเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ สมมุติว่า ผมจะใช้คำสั่งนะครับ ตัว Markup นะครับ Markup ก่อน นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมก็มีการ mark ใส่พวกลูกศรแล้วก็ใส่ text นะครับใส่ text ลงไปแบบนี้ ใน Solibri นะครับใน Solibri เนี่ย สามารถเราพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมพิมพ์ได้ครับแต่ว่า ในกรณีที่เป็นตัวอักษรที่เป็น Markup เนี่ยผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเพราะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะมีแต่พยัญชนะนะครับพวกตัวอักษรหรือสระอาจจะไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับmodify window นะครับแบบ window ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว text พวกนี้ครับ เราสามารถที่จะปรับนะครับให้มันมีขนาดที่ ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้นะครับซึ่งหลักๆมันจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับวิธีแรกนะครับเอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกเนี่ย เราจะไปทำการตั้งค่าครับที่เมนูไฟล์ ไปที่คำว่า setting ครับ แล้วไปที่คำว่า markup มันจะมีคำว่า markup text size ตรงนี้ครับแล้วก็ minimum text size ตรงนี้ก็คือตัวอักษรที่มาที่สุดขนาดใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดขนาดเท่าไหร่สมมติว่าผมจะพิมพ์เป็น 0.1 นะครับโดยส่วนมากแล้วทริคของผมนะครับหรือเทคนิคผมจะพิมพ์ให้มันเท่ากันเลยนะครับ max กับ min แบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับนอกจากจะปรับขนาดของตัวอักษรได้แล้วนะครับยังปรับพวกเรื่องของสีนะครับสีต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับความหนานะครับลายที่เน็ตนะครับปรับความหนาของตัว เส้นของตัวอักษรนะครับสมมติผมประมาณนี้ก่อน กดโอเคไปนะครับทีนี้นะครับในส่วนของ Solibri เอง ตัว text อะไรที่เรามีการใช้งานไปแล้วเนี่ยถ้าเรามาแก้ไขทีหลังมันจะไม่แก้ไขแล้วนะครับมีแต่จะต้อง เขียนใหม่นะครับอย่างเช่นในเคสนี้ผมไปที่คำสั่ง markup และไปที่คำว่า text เหมือนเดิมครับคลิกไปแบบนี้เห็นไหมครับเราก็จะได้นะครับ ขนาดตัวไซส์ของตัว Text นะครับที่มันมีขนาดเล็กลงนะครับ เล็กลงตามที่เราตั้งค่าไว้แล้วก็มีสีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีแบบ manual นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าให้เราคลิกที่ตัว text นะครับ คลิกที่ตัว text ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นจุดที่ด้านมุมนะครับ มุมบนซ้าย มุมบนขวา มุมล่างซ้าย มุมล่างขวา พวกนี้ครับ เราสามารถคลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ปรับแบบนี้ได้เนี่ยครับ เราสามารถที่จะ manual ก็ได้ หรือไปตั้งค่าให้มันเป็น standard ที่เท่ากันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของวิธีการตั้งค่านะครับ ตัว text เพื่อเอาไปใช้ในการ Markup หรือทำ Issuereport ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้ติดตามใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ